สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำสูตรบาร์บิคิวนะคะ สามารถทำรับประทานที่บ้านได้ และก็สามารถทำเป็นอาชีพอิสระในการค้าขายได้นะคะ โดยเงินลงทุนครั้งแรกนะคะ จะใช้เงินประมาณ 3,000 บาท โดยใช้ในการซื้อเตาถ่านและตะแกรงย่างประมาณ 1,000 บาทค่ะ ค่าวัตถุดิบ 1,500 บาทต่อ 400 ไม้นะคะ และเราจะได้กำไรประมาณวันละ 300 บาทขึ้นไปค่ะ สำหรับวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำบาร์บีคิวนะคะ ก็มีเตาถ่านและตะแกรงย่าง ไม้เสียบ โต๊ะ ถาด ถุงพลาสติก และถ่านค่ะ สำหรับส่วนผสมในการทำบาร์บีคิวนะคะ เนื้อสันในไก่ เครื่องในไก่จำนวน 4 กิโลกรัมค่ะ เนื้อวัว 4 กิโลกรัม เนื้อหมู 3 กิโลกรัม ผักต่างๆ เช่น หอมหัวใหญ่ พริกหวาน มะเขือเทศลูกเล็ก และก็สับปะรดค่ะ สำหรับเครื่องหมักนะคะ ประกอบไปด้วยพริกไทย เนย ซอสแม็กกี้ ผงรสดี น้ำตาลทราย และเกลือค่ะ ขั้นตอนในการทำบาร์บีคิวนะคะนำเนื้อไก่ เครื่องในไก่ เนื้อวัว เนื้อหมู หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ จากนั้นนำหมักด้วยพริกไทย ซอสแม็กกี้ น้ำตาลทราย เนย ผงรสดี เกลือ และเติมเหล้าลงไปนิดหน่อย เพื่อให้มีกลิ่นหอมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วหมักทิ้งไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ หั่นสับปะรดเป็นชิ้นพอคำค่ะนำพริกหวานและหอมหัวใหญ่มาผ่าแบ่งเป็น 4 ส่วนนะคะ มะเขือเทศไม่ต้องหั่น เพราะใช้ทั้งลูกค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะนำเนื้อต่างๆที่หมักครบ 4-5 ชั่วโมงนะคะนำผักมาเสียบไม้ ซึ่งจะประกอบด้วยสับปะรด พริกหวาน เนื้อไก่หรือเนื้อหมู หรือเนื้อวัว หอมหัวใหญ่ พริกหวาน อย่างละ 1 ชิ้น และมะเขือเทศ 1 ลูกค่ะ สำหรับขั้นตอนที่ 4 นะคะ เป็นขั้นตอนของการย่างค่ะนำบาร์บีคิวที่เสียบไม้มาย่างไฟอ่อนๆ จนถึงปานกลาง หมั่นกลับด้านเพื่อให้สุกทั่วกันค่ะ สำหรับข้อแนะนำในการทำบาร์บิคิวเพื่อจำหน่ายนะคะ ในการเสียบบาร์บิคิวนะคะ อาจจะเสียบให้มีขนาดเล็กลง หรือปรับราคาให้เหมาะสมตามภาวะของราคาสินค้านะคะ เพราะว่าราคาสินค้ามีขึ้นลงไม่เท่ากันในแต่ละยุคนะคะ การย่างบาร์บิคิวนะคะ การย่างมะเขือเทศ สับปะรด หอมหัวใหญ่ ควรย่างให้เกรียมพอดีค่ะ รสชาติจะได้ไม่ขม ไม่ขื่น หรือเหม็นเขียวค่ะ บาร์บิคิวถือเป็นอาหารที่ติดเทรนด์ได้รับความนิยมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานสังสรรค์ งานปิคนิคนะคะ การรับประทานอาหารที่ง่ายๆ ทานเล่นและอิ่มท้องนะคะ หนักท้องก็ว่าได้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถที่จะนำไปต่อยอดเป็นอาชีพอิสระได้ค่ะ